คุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เมืองไทยของเราคงไม่มีใครกล้าบอกนะคะว่าอากาศแบบว่าร้อนมากๆนะคะ ทั้งแดดเนี่ยมีแต่จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วก็ผิวนะคะ ซึ่งต้องออกไปเจอแดดบ่อยอย่างหวานเองนะคะ ทั้งจะปั่นจักรยาน มีทำพิธีกร outdoor บ้างอะไรบ้าง ก็ทำให้ต้องเจอกับแดด แล้วก็โอ้โห ต้องดูแลรักษาผิวกันอย่างเยอะแยะมากมายทีเดียว แต่วันนี้นะคะบอกเลยว่าหวานดีใจมาก เพราะว่าจะมีกูรูหรือว่าผู้รู้มาบอกมาแชร์ถึงเรื่องราวการดูแลผิวยังไง ให้ขาวสวยกระจ่างใสนั่นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้ครับอยากจะบอกนะครับว่าเธอเป็นสาวสวยมากคุณผู้ชมครับ
อืม
ขาวมันเปล่งปลั่งเหลือเกินนะครับ
อือหือ
และเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมการขายด้วยนะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวคุณเนี่ยดูกระจ่างใสมากขึ้นครับ
ค่ะ
และแน่นอนครับวันนี้ครับคุณนฤมลนะครับเศรษฐพิสารศิลป์นะครับจะมาพูดคุยกับเราในรายการครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ขออนุญาตเรียกคุณจอย
ค่ะ
คุณจอยคะแบบเขาเรียกว่าวิ้งวังฟรุ้งฟริ้งมาเลยทีเดียว
เนี่ยดูสิคุณผู้ชมผมพูดไปเสร็จปุ๊บอุ้ยมันสะท้อน
ใช่ค่ะ
นะ
<laughs> มัน
ค่ะ
เอา
สะท้อน
เป็นคนผิวดีมาก
แว่นกันแดดไหมคะ
ว้าย
อ่ะเป็นคนผิวดีมากจริง
นะฮะ
คือต้องเล่าก่อนนะคะว่าวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยค่ะ
ครับ
ๆค่ะ
คือสมัยเนี้ยสาวๆหรือว่าหนุ่มๆหลายๆคนเนี่ย
อืม
คืออยากจะมีผิวที่ดูกระจ่างใสมาก
ถูก
ค่ะ
จนแบบลืมไปค่ะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย
ถูก
ค่ะ
เพราะว่าอะไรบางคนเนี่ยอยากจะดูผิวดีมากถึงขนาดว่าไปฉีดกูต้า
ต้องฮะ
อ๋อ ฉีดเข้าเส้นเลือด
หรือ หรือไปกินพวกแบบกูต้าที่มันเกินโดสอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อธิบายตรงนี้หน่อยเพราะว่ามีหลายคนนะ
อ๋อ ค่ะ
เด็กวัยรุ่นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถามหน่อยว่าอันตรายแค่ไหน
อันตรายมากเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วในสมัยนี้หลายๆ คนเนี่ยอยากจะมีผิวที่ดีมากบาง
ครับ
ค่ะ
คนถึงขนาดว่าไปฉีดกูต้า โดยบางครั้งก็จะมีข่าวว่าไปฉีดตามคอนโดบ้าง
อืม อา
โดยที่เราไม่รู้ว่าที่เขาผสมให้เนี่ยคืออะไร แล้วใน่เคสแต่ละเคสเนี่ยค่ะ
ใช
บางคนก็อาจจะมีอาการแพ้ หรือบางคนที่เชื่อตามสื่ออินเทอร์เน็ต เขาบอกว่ากินกูต้าเยอะๆ แล้วจะดีก็
ครับ
ค่ะ
ซื้อตามเพราะอยากผิวดีค่ะโดยลืมไปนะคะว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สามารถรับปริมาณกูต้าได้ต่อวันแค่ 160 มิลลิกรัมเท่านั้นเอง แล้วก็หลายๆ คนอาจจะเป็นเด็กอยู่ไม่รู้
ครับ
ค่ะ
รู้แต่ว่ายิ่งกินเยอะๆ ยิ่งดี
อ๋อ
อ๋อ
ลืมไปว่าร่างกายเราอ่ะหรือว่าตับของเราเนี่ยค่ะ มันทำการผลิตหรือทำงานมันรับได้แค่ 160 มิลลิกรัมนั่นเอง
อืม ใช่
มากกว่านี้มันไปตกค้างในตับในไตหมดนะคะ
เป็นอันตราย
เอา
ใช่ก็เลยอยากจะมาให้ความรู้คุณผู้ชมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเลือกทานอะไรที่มันดีกับร่างกายของเราแล้วก็ปลอดภัย
ดีครับ
แล้วก็ทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างวิธีที่จอยเลือกเนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้น
อืม อือฮึ
ให้ร่างกายของเราเนี่ยไปกระตุ้นการทำงานด้วยตัวของเราเอง
ครับ
ค่ะ
แบบนี้จะดีกว่าไหม
ค่ะทีนี้ต้องอยากรู้ว่าที่จริงแล้วเวลาผิวที่จะสวยขาวกระจ่างใสอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าผิวดูแลดูสุขภาพดีอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
มันคงไม่ใช่แค่เจ้าตัวกลูตาไทโอนอย่างเดียวป่ะคะมันน่าจะมี
ค่ะ
อย่างอื่นด้วยเหมือนที่เราเคยได้ยินว่ามันต้องมีพวกสารสกัดองุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จริงแล้วถามพี่จอยนิดนึงว่า
อ๋อ ค่ะ
พี่จอยพอจะบอกได้ไหมคะว่าที่จริงแล้วมันควรจะมีอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในผลิตภัณฑ์นี้เขาจะมีสารสกัดที่มาจากธรรมชาติโดยส่วนใหญ่
ครับ
คือเราเน้นในเรื่องของความปลอดภัย
อือฮึ
อืม
อืม
อย่างตัวแรกเนี่ยคนที่อยากจะมีผิวดูกระจ่างใสนะคะเขาจะเน้นในเรื่องของสารสกัดจากทับทิมแต่จะต้องเป็นทับทิมสายพันธุ์พิเศษจากแถบเมดิเตอร์เรเนียน
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
เพราะว่าพันธุ์นี้เขามีการวิจัยออกมาเลยนะคะว่าสามารถที่จะยับยั้งการเกิดเม็ดสีผิวเมลานินในร่างกายของเราได้จริง
อ่
ครับ
ทำให้เขาดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็นหลักๆเลยนะคะคือเน้นให้ร่างกายของเราไปกระตุ้นการทำงานของกลูตาไทโอนได้ด้วยตัวเอง
า ค่ะ อ
อือฮึ
คือหลายๆคนบางคนืยังไม่ทราบเลยอะว่าเฮ้ยร่างกายเราผลิตเองได้ด้วยหรอ
ม ค่ะ
เออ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 
ค่ะ
ผลิตเองได้นะคะแล้วเขาก็ทำงานมาโดยตลอดด้วยเพียงแต่ว่าการที่อายุเรามากขึ้นเราทานอาหารไม่ครบ
อืม ค่ะ
มันก็
หรือว่าพักผ่อน
อืม
น้อยลง
ไม่เพียงพอมันก็น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเหมือนเราแก่
อืม
อือฮึ
ขึ้นทุกวันทำไมร่างกายเราเสื่อมโทรมแบบนั้น
อ่าเข้าใจได้ ครับ
ค่ะอ่าฮะ
อันนี้จะเป็นแค่ในเรื่องของผิวดูกระจ่างใส
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำต่อเนื่องด้วยนะคะคือถ้าเราไปเจอแดดมากๆเราควรจะทาครีมกันแดด
อืม
ถูก
หรือว่ากางร่มบ้าง
อืม
อ่า
อืม
เพื่อความปลอดภัยของผิวของเราคือมันดีที่สุดแล้วอะ
ค่ะ ใช
ครับ
ในการที่เราจะดูแลตัวเองเพิ่มเติมด้วยนะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของผิวกระจ่างใส
่ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขายังช่วยให้เราดูเด็กลงด้วยนะ
อืม
อืมอืม
จริงๆปัจจุบันนี้จอยอายุ 35
โอ้จริงเหรอคะ
คือทำให้เราดูเด็กได้เพราะว่าเขาจะ
ค่ะ อ๋อ
โห
มีสารสกัดจากตัวเมล็ดองุ่นสายพันธุ์สีน้ำเงินซึ่งตัวนี้จะเป็นเจ้าหญิงแห่ง
ค่ะ เมล็ดองุ่นสีน้ำเงินจริง
ใช่คือเรา
มันคือ
เหรอคะ
ไม่เคยรู้ว่ามีใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเด็กขึ้นเพราะเขามีสาร
อะไรอ่ะ อืม
อืม
ต้านอนุมูลอิสระที่เยอะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้แหละค่ะทำให้เราดูเด็กทำให้จอยดูเด็กลงทุกวันทุกวัน
อ๋อ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองที่ถูกต้องสิ
ใช จริงๆแล้วมันคือการดูแลตัวเองที่ถูกต้องอย่างที่คุณหวานหวานพูดเนี่ยแหละค่ะจริงๆ
อืม ใช่ไหมคะ ค่ะแล้วอย่างคุณจอยเมื่อกี้พูดถึงพวกองุ่นสีน้ำเงิน
นะคะ ค่ะ
นะคะที่ช่วยเรื่องอะไรนะคะองุ่นสีน้ำเงินทำให้ดูเด็กแล้วเรื่องหุ่นล่ะคะรูปร่าง
ทำให้เราดูเด็ก ตัวนี้ก็จะมีสารสกัดจากถั่วขาวค่ะแล้วก็มีตัว
อืม
อ๋อ
L-arginine ซึ่งมันจะไปเร่งการเผาผลาญให้กับร่างกายของเรา
ค่ะ
คือสังเกตว่าอะไรที่ร่างกายของเราเนี่ยเขาผลิตหรือเขาทำงานได้ด้วยตัวของเขาเองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุด
อืม ค่ะ แล้วถ้าสมมุติเราซื้อองุ่นมากินเองกับถั่วขาวมากินเองอย่างเงี้ย
อืม มันจะได้ไหม
มันจะได้ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทานได้แต่ว่าเราไม่สามารถทานในปริมาณที่มันมากพอที่จะไป
อ
อ่
ื
บำรุงซ่อ
ม
า
มแซมดูแลให้กับร่างกายของเราได้
อือหือ
คือจะมากินองุ่นที่ 20-30 โลมันเป็นไปไม่ได้
ในครั้งเดียวนะ
อ่า
มันคงเป็นไปไม่ได้
มันคงเป็นไปไม่ได้มันต้อง
ใช่
เออ
ใช้การสกัดออกมาเท่านั้นนะคะสกัดเอาสิ่งที่ดีที่สุด
อืม ค่ะแล้วก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างงี้ด้วยหรือ
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสามารถทานได้ทุกเพศนะคะอายุตั้งแต่
เปล่าคะ
15 ปีขึ้นไปเนี่ยคุณสามารถดูแลตัวเองได้แล้ว
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ถึงให้เด็กๆเขาทาน
อืม
คือจริงๆแล้ว
เริ่มตั้งแต่วัยเด็กเลย
เหมือนแบบว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะมีการผลิตหรือการทำงานที่ดีของเขาโดยอยู่แล้วค่ะ
อยู่แล้วอ๋
แข็งแรงสมบูรณ์อยู่
ใช่อยู่แล้วแต่พอเรา
อ
แล้ว
อายุเริ่ม 15 ปุ๊บเนี่ยเหมือนความเป็นสาวความเป็นหนุ่มมันเริ่มเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการทำกิจกรรมอะไรเยอะๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ร่างกายของเราใช้งานหนัก
ครับ
เราจึงต้องหาอะไรที่เสริมเขาเข้าไป
อยากนั่ง time machine ของโดราเอมอนแล้วกลับไปอายุ 15
เออ
โอ้โหมัน
แล้ว
ดู
late มากเลยอะ
กลับไป
ดูแลตัวเองเอาก็ได
late ไห้มเอาจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ลุยมาก adventure สุดๆนะ
อื ม
ค่ะ
ฮะตามข่าวอะไรเงี้ยเขาก็จะทราบกันดี
ทัน ค่ะ
เออค่ะ
คือดู เมื่อก่อนนี่ผิวอย่างนี้นะ
<laughs>
อ่าฮะ
เออ
คุณผู้ชมผมไม่ได้โกหกนะดู
ค่ะ
นี่คือผิวผม
ขาวนะนี่เป็นคนขาว
ใช
ก็ลูกค่รึ่งเกาหลีใช่ไหม
อ่าใช
แม่คุณแม่เป็นเกาห่ลี
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยดูสิแล้วดูตอนนี้สิ
เออ
ก็ไม่แต่ก็ชายไทยไงนี่ก็ไม่ถือว่าคล้ำสำหรับผู้ชายคนไทยนะพี่
<laughs> เออ คือเหมือน
หรอ
จริงๆโอเค
แบบจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งคนที่ไปทะเลบ่อยๆ
อืม
นะคะการเห็นผลเนี่ยมันจะชัดเจนมากขึ้นเพราะ
อือหือ
อืม
ว่าคุณดำจากการโดนแสงแดดมา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถจะฟื้นฟูได้เร็วกว่าคนอื่นๆเขาแต่อย่างตัวจอยเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่ดำคุณแม่เป็นคนเพชรบุรีอะค่ะเพราะฉะนั้นต้องใช้การดูแลตัวเองค่อนข้างมาก
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็นอกจากที่เราจะหลบเลี่ยงแดดทาครีมกันแดดกางร่มแล้วเราก็ต้องหาตัวช่วย
อืม ทีนี้ถามนิดนึงค่ะว่ามีแบบเพื่อนๆหรือใครที่ประสบการณ์ในการดูแลตัวเองหรือว่าทานตัวเนี้ยแล้วโอเคขึ้นชีวิตดีขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วมีหลายๆคนมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเห็นจากตัวของเรา
ครับ
อืม
คนที่รู้จักกับเราเนี่ยเขาจะเห็นกับเราตั้งแต่ต้นแล้วว่าผิวพรรณของเราเป็นยังไงแล้ววันนี้ผิวของเราดูกระจ่างใสขนาดไหนก็จะมีหลายๆคนถามทำอะไรกินอะไรไปฉีดหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็แค่แนะนำว่าสิ่งที่เราทำอยู่คือการดูแลตัวเองควบคู่กับการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างตัวโอไว้เข้าไปแค่นั้นเองมันไม่ได้ยุ่งยากกับการใช้ชีวิตเลย
อือหือ อืม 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 อือหือ อืม ค่ะ
ค่ะ
นี่ผมพยายามจะหลับตานะฮะ
อ่าฮะ
เอ๊ะมันเป็นเพราะสีผมหรือเปล่าถึงทำให้หน้า
อ่ะ
คือผิวมัน
<laughs> เอาผิวเทียบกันไหม <laughs> เอาผิวเทียบกันไหม
เดี๋ยวเอาสมัยที่ผมแบบว่ายังอ่อนวัยอยู่นะ
เรา
ยังกระจ่าง
ฮะคุณผู้ชม นี่นะ
<laughs> อ่ะเอาผิวเทียบกัน
อยู่ นี
ทำไมขาว
อันนี้
่
ขนาดนี้เนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้ เอาจริงๆเลยนะไม่ได้ฉีด
ค่ะ
ไม่มีการทำอะไรที่มันนอกเหนือจากการที่รับประทาน
ค่ะ
อาหารเสริมนี้แล้ว
ไม่มีค่ะคือต้องบอกว่าฉีดเนี่ยเคยไหมจริงๆเคยครั้งหนึ่งเหมือนมันแน่นหน้าอกเราหายใจไม่ออก
อุ้ยยา
โอ้ยนี่น่ากลัวม
ใช่
มันไปทำอะไรเคยไปศึกษาไหม
าก
นั่น
ว่าไอสารที่มันเข้าไปในตัวเรามันมีปฏิกิริยาอะไรกับร่างกาย
คือได้ลองเคยคุยกับคุณหมอนะคะหลังจากพอเราโตแล้วเรากลับไปถามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือบางครั้งร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะฮะ
บางคนเนี่ยอาจจะแพ้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่แพ้
อ่า อ่
อ่ะถูก
นะคะแต่ละอย่างไม่เหมือนกันหรือบางคนไม่สามารถรับโดสที่มันแรงขนาดนั้นได้
า อ๋
อ่ะฮะ
มันก็จะมีปฏิกิริยา
อ ค่ะ
มี side effect เข้าไปบีบหัวใจบ้าง
ค่ะ
อ
หรืออะไรแล้วแต่เคสืแต่โชคดี
ม
อ่า
ที่เราไม่ได้เป็นอะไร
ครับ
อ่า
แต่เรา
ผม
โชคดี
แค่รู้สึกว่ารู้สึกแบบนั้นก็ไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ไหม
อ่
แล้ว
เออเออเอ
า
ก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้วิธีการฉีดอีกต่อไป
อเออ
อ่านะ
อ่าโอ
นั่นคือสิ่งที่อยาก
คะ
เค
จะเตือนภัยคือต้องเข้าใจว่าในเมืองไทยนะคะคนที่มีผิวที่สุขภาพดีเนี่ยมักจะได้เปรียบกับคนอื่นๆเขา
อืม
ถูก
ค่ะ
อย่างเช่นเราไปสมัครงานอย่างเงี้ย
จริง
ใช่ไหมเขาเห็นเราผิวสวยผิวดีทุกสิ่งทุกอย่างมันดูดีไปหมด
อืม อืม
เรื่องจริง
เขาก็อยากจะรับเราเข้าทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ถูก
หรือหนุ่มๆจะมาจีบสาวสักคนเห็นสาวผิวขาวก็
อืม
อ่า
อยากจะจีบ
นิด
ใช
มากกว่าใช่ไหม่เรื่องของความรักเรื่องของอะไรเนี่ย
นึง
ค่ะ
มันจึงเป็นจุดที่ทำให้ทุกๆคนอยากมีผิวที่ดีขึ้น
ถูก
ค่ะ
แต่ไปใช้วิธีผิดๆกัน
ครับ
นะคะวันนี้อยากให้เลือกวิธีที่ถูกต้องแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอยู่กับเราได้ด้วยอย่างนี้จะดีกว่า
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
โอ้โหนี่ดูสิเปล่งปลั่งไปหมดดูใส่สร้อยใส่เงินใส่อะไร ดูเปล่งมากเลยเนาะ
ก็จริงๆแล้วตัวสร้อยอัญมณีเนี่ยค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์นี้ด้วย
ค่ะ เอาจริงเหรอคะโอ้เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ไอ้ยา
ต้องติดตามว่าเป็นอะไรยังไงแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบมาก
<laughs> ค่ะ
ครับ
เลยนะคะไม่ใช่แค่สีผิวอันนี้ถ้าเราโฟกัสเรื่องสีผิวไปมันจะดูแบบไป
อืม
มัน
เน้นเป็นทัศนคติที่ว่าต้องสีผิวแบบขาวขาวขาว
เออใช่ใช่ ถูก
ค่ะ
แต่หวานชอบผิวเขาละเอียดนี่
ค่ะ
อืม
คือคุณผู้ชมจริงๆนี่อยู่ใกล้ๆกันคือหวานเห็นเลยว่าแบบผิวพี่จอยเนียนมาก
<laughs> ลองจับดูได้นะ
ใช่อุ้ยเนียนมากจริงๆ ขอเป็นคนจับนะคะพี่แอนดี้
<laughs> ขอเป็นคนจับ
ฮะ
ขอเป็นคนจับนะคะ
ไม่แฟร์
ค่ะก็ดีค่ะถือว่าเป็นการดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลย
ครับ
ค่ะ
ทีนี้อยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมมากดีกว่าค่ะว่า
ดีครับ
ดูแลตัวเองไงให้ผิวสะอาดสวยกระจ่างใสแบบนี้ค่ะ
ได้ค่ะนะคะจริงๆอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะคะที่รู้สึกท้อแท้บางคนเนี่ยนะคะท้อแท้มากขนาดว่าอุ๊ยทำไมฉันน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราดูแลตัวเองนะคะแล้วเลือกใช้วิธีที่ถูกต้องเนี่ยมันสามารถทำให้ผิวของเรากลับมาดูกระจ่างใสได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณลองคิดดูว่าคุณอยากเป็นคนที่มีผิวสุขภาพดีไหม
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
อยากเป็นคนที่ดูอ่อนเยาว์หรือเปล่าหรืออยากเป็นคนที่มีรูปร่างที่ดีไหม
อือฮึ อืม
วันนี้คุณได้ทำอะไรกับตัวคุณเองแล้วหรือยัง
อื
อือฮึ
ถ้าคุณยังไม่เคยทำอะไรเลยค่ะสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับตัวคุณไม่ได้นะคะ
ม
อืม
คุณต้องหันมาดูแลตัวเองค่ะ
ได้ค่ะยังไงก็ฝากไว้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่จอยมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
มากนะครับขอบคุ
ะ
ะ
ณคุณนฤมลเศรษฐพิสารสินนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมการขายนะครับวันนี้เอาข้อมูลดีๆทิปส์ดีๆมาให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ลุกขึ้นมาครับทำให้ตัวเองดูเด่นดูเปล่งขึ้นมาให้ได้ครับจากข้างในนะแล้วค่อยมาสู่ข้างนอกครับ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราพักสักครู่นึงดีกว่านะคะช่วงหน้าค่ะมีคุณหมอแฟงค่ะจะมาพูดถึงโรคโรคหนึ่งซึ่งก็ค่อนข้างฮอตฮิตและเป็นกันเยอะมากๆจะเป็นโรคอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
สั่งซื้อ 2 กล่องเพียง 2,500 บาท โปรสุดคุ้ม 30 สายแรก สั่งซื้อ 3 กล่องในราคา 3,400 บาท แถมฟรีแบบกระปุก 30 แคปซูล และกาแฟโอไว้ 1 กล่อง โทร 1577 02 290 3988 หรือ 02 290 3999 จัดส่งฟรีถึงบ้านทั่วประเทศ
คุณผู้ชมคะเจ้าโรคโรคนี้นะคะที่เราพูดถึงนั่นก็คือโรคเขาเรียกว่ากรดไหลย้อน
โอ้ โหน้องสาวผมรู้จักเป็นน่ารัก
บอกเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าเป็นโรคที่อันตรายกว่าที่คุณคิดนะคะเป็นแล้วเนี่ยโอ้โห น่ากลัวจริงๆ